เมื่อวานนี้ค่ะที่วัดตโนดค่ะอยู่ที่บางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็มีการจัดเทศกาลสงกรานต์สนานทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลค่ะให้กับอดีตนายอำเภอแล้วก็เป็นผู้บริหารของท้องถิ่นรวมถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเขามีพิธีเททองหล่อหลวงพ่อสำเร็จด้วยแล้วก็มีพิธีมหาพุทธาภิเษกหลวงพ่อสำเร็จค่ะเขาจัดพิธีทำบุญเสาห้าด้วยเพราะว่าอ่ะมาทำบุญกันในวันพิเศษแบบนี้ก็ต้องมีกันสักหน่อยโดยการปล่อยปลาจำนวนแสนตัวเลยนะคะเห็นบอกว่ามีการจุดประทัดหนึ่งล้านนัดด้วยงานนี้คนดังไปร่วมงานเพียบค่ะมีนักแสดงตลกชื่อดังนะคะนำโดยคุณเป็ดเชิญยิ้มคุณเด๋อดอกสะเดาคิงก่อนบ่ายใจแอนเชิญยิ้มแล้วก็ยังมีเฮียซงค่ะเฮียซงเล่งหงนั่นเองมาร่วมงานหลังจากนั้นค่ะสิ่งที่ทุกคนรอคอยค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือวินาทีที่พี่เป็ดเชิญยิ้มทำแบบนี้ค่ะ
อืม
ประทัดล้านเม็ดที่วัดตโนดนะครับประทัดล้านเม็ดที่วัดตโนดนะครับวันนี้หลวงพ่อถวายแก่หลวงพ่อสำเร็จนะครับที่วัดตโนดเลขที่ออกนะครับห้าเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งนะครับไปดูกันแล้วกัน ประทัดล้าน
นี่แม่คนเขาก็เชื่ออยู่แล้วอะเพราะอะไรอะพี่เป็ดอะเขาถูกมาห้างวดติดแล้วไงวันนี้มาบอกโชคคนก็หวังว่าฉันจะถูกบ้างอะไรบ้าง
ครับ อ๋อ อะไรเนี่ย
อืมห้าเจ็ด
ถ่ายรูปห้าเจ็ดกับอะไรเนี่ย
กับ
เจ็ดหกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอ อนะ
เออเออเออ
อ่ะโชคดีก็ว่ากันไปนะฮะโอ้อีกหลายที่คุณผู้ชมเมื่อวานนี่ที่บอกเนี่ยเขาบอกเป็นวันเสาร์ห้าใช่ไหมวันแรง
ค่ะ
อ่าเขาเลยมีความเชื่อเรื่องการปลุกเสกครับนี่เห็นไหม
อืม
เหรียญพระเต็มไปหมดเลยเครื่องรางของขลังอะไรแบบนี้ที่วัดพัฒนาธรรมารามหรือวัดบ้านด่านช่องจอมอยู่ที่สุรินทร์จัดพิธีพราหมณ์บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญส่งน้ำรุ่นเสาห้าเลยนะ โอ้โหคนรู้นี่คนชอบก็มากันเต็มไปหมดเลยนะครับวัดแทบแตกเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ อืม
แต่ละคนก็หวังจะได้เครื่องรางของขลังได้พระเครื่องกลับไปครอบครอง
ค่ะ
เพราะเขาเชื่อจริงๆ
ค่ะ
บอกว่าวันนี้วันแรงเสาห้าข้างขึ้นด้วย
อืม
ส่งเสริมให้ชีวิตนั้นมีเงินมีทองไอ้ที่ร้ายๆมามันพลิกเลย
ค่ะ
จะกลายเป็นดีนะครับ
อืมอ่ะจริงๆแล้วค่ะเรื่องของเงินทองก็อีกอย่างหนึ่งแต่เรื่องของแบบว่าเสน่ห์อะไรแบบนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเนี่ยแม่ครูขวัญธิดาเทพอะค่ะหลายคนบอกว่าฉันจำได้ฉันจำได้แม่หมอคนนี้ล่ะค่ะในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ที่เคยตกเป็นข่าวทำเสน่ห์ให้กับหญิงสาวคนหนึ่งที่ผัวเนี่ยหนีหายออกจากบ้านทำให้ผัวรักผัวหลงและกลายเป็นว่าเธอเป็นสาวฮอตหนุ่มๆตามติดพันเพียบ
โอ้โห
นี่เธอก็เลยเป็นแบบแม่หมอที่ชื่อดังโดยเฉพาะสาวๆไปลูกศิษย์ลูกหาเยอะเห็นไหมคะ
ฮะ
เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาจัดทำพิธีค่ะเปลี่ยนดวงชะตากลับร้ายกลายเป็นดีมีความเชื่อแบบนี้วันเสาร์ห้านะเนี่ยมันจะทำพิธีเนี่ยจะช่วยเรื่องของการเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งมากขึ้นสิ่งไม่ดีทำอะไรเราไม่ได้เขาท่องบทสวดด้วยบอกว่าเป็นภาษาเขมรนะคะก่อนที่จะจุดเทียนเก้าสิบเก้าเล่มหลังจากจุดเทียนชีวิตเสร็จแล้วเนี่ยแม่ครูขวัญเขาก็จะมีการหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์ค่ะแล้วก็เห็นเลขอีกแล้วเนาะเวลาเห็นเลขบนขันน้ำมนต์ทำยังไงคะคุณผู้ชมคะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ เอาไปส่องเอาไปขยายดูที่บ้าน ว่าเลขในขันน้ำมนต์คือเลขอะไร เอ๊ะทำไมมันดูคล้ายๆกับเลขที่พี่เป็ดเชิญยิ้มจะโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ด้วยอ่ะเอ็มความรู้สึก
คุณเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เอเห็นค่ะ เพราะว่าเอดวงดีไงเอมีโชคไง
จริงเหรอ
อืม
เออไม่เห็นนะสิผม
<laughs> เออ
เห็นแต่น้ำตาเทียน
นี่ไงเนี่ยมีมีโชคแล้วเนี่ย
เออ อ๋ออ่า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 โชคดีนะ
<laughs>